สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนู recommend
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดอีกครั้งครับ กับช่วงนี้เมนู Recommend ครับ หลังจากเราไปเลือกวัตถุดิบหลักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่จะลงมือทำแล้ว เชฟจ๊อบครับ
ค่ะ
ความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับ
ค่ะอย่างที่บอกไปตอนแรกนะวันนี้เรามาแบบไม่ใช่เวอร์ชันอาหารไทยธรรมดาเรามาแบบอาหารไทยฟิวชั่นนะคะตามกระแสกันนิดนึงกับเรื่องของการที่เอาชีสมาผสมในอาหารนะคะ
อืม ครับผม ครับผม
ชีสวันนี้ที่เราใช้เนี่ยเป็นชีสเมื่อกี้ที่เราพาไปเลือกก็จะเป็นเชสดาผสมกับมอสซาเรลล่า
อืม
นะซึ่งเดี๋ยวตอนทำเราจะอธิบายเรื่องคุณสมบัติของมันว่าทำไมเราถึงเลือก
ดีมากเลยครับเอาละ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือทำกันนะครับตอนนี้ไปดูวัตถุดิบหลักทั้งหมดก่อนดีกว่าว่าจะต้องใช้อะไรกันบ้างครับ เห็นวัตถุดิบหลักทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการลงมือทำแล้วครับงั้นเชิญเชฟเลยครับสลับที่ฟ้า
ค่ะ วันนี้เราต้องเริ่มต้นด้วยการทำข้าวผัดต้มยำก่อน
ครับผม
นะคะจริงๆข้าวผัดต้มยำเราก็เคยทำกันไปแล้วแต่ว่าวันนี้อาจจะมีเทคนิคเล็กน้อยที่มันเป็นพิเศษกว่าปกตินะคะ
ครับ
ขั้นตอนแรกเนี่ย เราจะให้คุณเพชร ผัดหอมใหญ่
ครับผม
นะคะผัดหอมใหญ่จนกระทั่งมันนิ่มเลยต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อที่เราจะให้ความหวานธรรมชาติของหอมใหญ่เนี่ยค่ะมาอยู่ในอาหารของเราเราจะไม่ได้ใส่น้ำตาลไปเพิ่มนะคะ
ครับผม ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับเริ่ม
เริ่มแล้ว ค่ะเริ่มใสขึ้นนะถ้าจะสังเกตแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นแครอทนะคะเป็นเต๋าๆนะเราก็
แครอทหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะฮะ
ใส่ลงไปผัดก่อนคือถ้ามันค่อนข้างแห้งมันอาจจะทำให้สุกยาก
ครับ
หยอดน้ำนิดหน่อยอย่าเยอะนะคะข้าวผัดแต่มันต้องแห้งแต่ว่าเราหยอดไปเพื่อให้น้ำมันช่วยนำความร้อนเฉยๆแล้วก็ระหว่างนี้นะก็ขอใส่กุ้งไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวจะได้สุกพร้อมกันนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเรา ใส่พริก นะ เติมความเผ็ดหน่อยจะได้ไม่เลี่ยนชีสนะคะ อันนี้เลยพระเอกทางด้านรสชาติวันนี้ก็จะใช้เครื่องต้มยำนะคะเป็นเครื่องต้มยำน้ำพริกเผาคือใส่น้ำพริกเผาเข้าไปแล้วนะคะ
ครับ อ่า
ประมาณช้อนหนึ่งเพชรเริ่มได้กลิ่นพริกไหมฉุนๆทีนี้ก็แตกตัวทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะคะเราจะใส่ข้าวลงไปผัด อันนี้ก็ต้องผัดให้ข้าวแบบไม่มีสีขาวเลยนะ คือผัดให้ทั่วนะคะ ตอนนี้เข้ากันแล้วนะคะเราใส่อันนี้คือผักชีฝรั่ง
ครับผม
นะคะเยอะหน่อยให้ได้กลิ่นหอมๆ ทีนี้ก็พอละปิดไฟนะคะเดี๋ยวให้คุณเพชรตักใส่จานนี้ ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ย ให้แบนๆเรียบๆเลยเพราะว่าเราจะโรยชีสนะคะ ทีนี้นะคะเราตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องวางไข่แดงเราก็จะใช้ช้อนเนี่ยทำเหมือนกับเป็นหลุมไว้นิดนึงตื้นๆ
ให้เขามีที่อยู่
ใช่ แต่ว่าเราจะโรยชีสก่อนนะคะ ก็โรยไปรอบๆไอ้หลุมเนี้ยนะให้ทั่วๆ สำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ที่ชอบกินชีสนะต้องบอกว่าถูกใจแน่นอนและเป็นเมนูที่กินชีสได้แบบไม่เลี่ยนด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราผัดค่อนข้างรสชาติเข้มข้น ประมาณนี้ แล้วก็ จะไปใส่ ไมโครเวฟนะคะ1 นาทีให้ชีสละลายเสร็จออกมาเนี่ยเราถึงจะวางไข่แดง
ครับผม โอเคไปครับ นี่นะครับเอาออกมาแล้วชีสละลายเราก็
ไข่แดงนี่เราใช่เมื่อกี้เราตอกไข่แดงทิ้งไว้นะคะ
ใส่ไข่แดงเลยนะครับ
แต่งหน้านิดนึงก่อนที่จะเสิร์ฟนะคะนี่ก็คือผักชีฝรั่งแต่ว่าเราหั่นมันฝอยมากกว่าตอนแรกที่เราใส่ไป
ซอย
ในผัดนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงตกแต่งนะแบบไทยก็ต้องพริกชี้ฟ้านิดนึง
หน้าตาสวยงามเลยนะฮะ
ใช่หน้าตาสวยงามและแซ่บมากนะคะตอนนี้ก็ได้แล้วเมนูข้าวผัดต้มยำกุ้งหน้าชีสไข่แดง
เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ถึงเวลาที่ต้องชิมแล้วครับแต่ก่อนชิมต้องทำยังไงครับเชฟ
ต้องคนทุกอย่างให้รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะไข่แดงและชีสและข้าวค่ะรวมกัน
อ่า นี
เหมือนออกแน่วข้าวยำเกาหลีไหมถ้าคุณเพชรเคยทานแต่ประมาณนั้นแหละ
ใช่เหมือนนี่มิมบับเลย
นะคะ
นี่โอ้โห
ใช่ก็ต้องคนแล้วก็ชีสมันก็จะไปแทรกอยู่ในข้าวอ่ะ นะไข่แดงมันจะไปเพิ่มความมันด้วยในการกิน
โอ้โหนี่ดูชีสเยิ้มเลย
ใช่ไหมใช่ไหมจะมีเป็นใยๆนะคะ
เอาละ
เข้ากันแล้วนะคะก็ทานได้เลย
โอ้โห เชฟครับต้องบอกเลยว่าอร่อยมากจานนี้ต้องบอกว่าทำง่ายมาก
ใช่แล้วค่ะง่ายสุดๆค่ะ
แล้วก็อร่อยมากด้วยครับคุณผู้ชม สำหรับจานนี้ครับอยากจะให้เชฟ recommend ให้กับผู้ประกอบการสักหน่อยครับ
ค่ะ จานนี้นะคะที่เราทำมาเนี่ยเราพยายามสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆนะเพราะว่าการทำธุรกิจร้านอาหารสมัยนี้ทุกร้านต้องพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่า signature เมนูก็คือเมนูที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของร้านนะคะเพื่อจะดึงดูดให้ลูกค้าที่มาประจำอยู่แล้วเนี่ยก็ได้ตื่นเต้นมากขึ้นแล้วก็ยังดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวัตถุดิบมันไม่ใช่อะไรที่ไกลตัวเลยแล้วก็วิธีการเลือกชีสในวันนี้ที่เราบอกไปว่าชีสเรามีหลายตัวมากนะคะตัวนี้เป็นมอสซาเรลล่าผสมเชสดาคุณสมบัติมันทั้งสองตัวเนี่ยคือเชดด้าจะให้ความเป็นนมครีมมันประมาณนี้นะคะแต่ว่ามอสซาเรลล่าจะให้ความยืด
อืม ครับผม ครับ อืม ครับผม อืม ครับผม อืม
นะเพราะฉะนั้นผสมกันจะได้มันนมและยืด
อืม
นะคะมาตัดรสกับต้มยำพอดีเลย
โอ้โฮเรียกว่าเป็นเมนูสร้างสรรค์ที่
ค่ะ
ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการที่กำลังหาเมนูใหม่ๆผมบอกเลยครับว่าเมนูนี้คุณเอาไปใช้ที่ร้านคุณรับรองไม่ผิดพลาดเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณเชฟจ๊อบมากนะครับที่มามอบเมนูดีๆแบบนี้ให้กับเราขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อาหารอร่อยจำเป็นต้องมีเคล็ดลับนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูรายชื่อผู้โชคดีในวันนี้ครับไปดูเคล็ดลับมืออาชีพกันก่อนครับ
รสเปรี้ยวที่อาหารไทยมักใช้ปรุงรสก็จะมีน้ำมะนาวและน้ำมะขามเปียก ซึ่งความเปรี้ยวของทั้งสองอย่างก็จะมีรสเปรี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกัน โดยความเปรี้ยวของน้ำมะขาม สามารถนำมาปรุงแต่งอาหารได้หลากหลายเช่นไข่ลูกเขยหรือแกงส้มค่ะ ซึ่งวิธีการใช้มะขามเปียกนั้นจะเริ่มจากการนำมะขามฝักมาแช่น้ำจนนิ่มทิ้งไว้สักครู่ จากนั้นนำไปบีบจนได้น้ำมะขาม จึงสามารถนำไปใช้ปรุงรสได้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือรสเปรี้ยวของน้ำมะขามที่ไม่เท่ากันในแต่ละครั้งทำให้ในปัจจุบันมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จนเป็นซอสน้ำมะขามสำเร็จรูป ที่ผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการร้านอาหาร สามารถนำไปปรุงรสได้เลยไม่ต้องเสียเวลาในการคั้นอีกต่อไป อีกทั้งรสเปรี้ยวของน้ำมะขามยังสม่ำเสมอในทุกถุง และมั่นใจในคุณภาพที่ได้รับการรับรองอีกด้วยค่ะ แบบนี้ก็สามารถเติมความเปรี้ยวได้แบบมืออาชีพเลยนะคะ
วันนี้ก็ได้เคล็ดลับดีๆกันไปอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ไปดูรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกในสัปดาห์ที่แล้วมีใครกันบ้างครับที่ได้รับของรางวัลดีๆจากเอโร่ครับ และคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าเมนูในวันนี้เราใช้ชีสชนิดใดครับถ้ารู้คำตอบแล้วก็ส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ www.facebook.com/tvfoodmorning ครับผู้ที่ตอบคำถามถูกก็รอรับของรางวัลดีๆจากเอโร่ที่บ้านได้เลยครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับเวลาหมดลงแล้วครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดและผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณได้ใหม่นะครับมาดูกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมแมคโครสาขาไหนและจะพาไปชมร้านอาหารร้านใดและเมนูจานเด็ดจะเป็นเมนูไหนห้ามพลาดครับสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ